大家好，今天铁心龙来了。今天老师来教汉语三年级สวัสดีครับนัก二年级สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราซื้อกลับมาพร้อมกับวิชาภาษาจีนระดับชั้นป .2 อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราซื้อจะมาสอนต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเราเรียนบทที่ 8 ใช่ไหมตีป่าเคอร์ใช่ไหมนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันหน้าที่ 52 นะนักเรียนหน้า 52 นะ นักเรียนดูนะ ก็จะเป็นการบทสนทนานะของคนสองคน ซึ่งเขากำลังคุยกันอยู่ใช่ไหมเราจะมาดูว่าเขาคุยอะไรกัน ก็จะเป็นคนนึงถามอีกคนนึงตอบนะนักเรียน ซึ่งวันนี้เราจะต้องใช้คำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปแล้วจากบทที่แล้ว ก็คือบทที่ 7 นั่นเอง เรื่องของอะไรครับนักเรียน เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนักเรียนจำได้ไหมเราเรียนเรื่องอะไรไป เราก็จะเรียนเรื่องคำว่า สมุดสมุดก็คือเปิ่นจือใช่ไหม ไม้บรรทัดเราเรียกว่าอะไร ฉือจือใช่ไหมไม้บรรทัดก็คือฉือจือยางลบก็คืออะไรเสี่ยงผี แล้วก็เจียนเตาที่แปลว่ากรรไกร ของ4อย่างนี้สำคัญสำหรับวันนี้นะ ก็มีเปิ่นจือที่แปลว่าสมุด ฉือจือที่แปลว่าไม้บรรทัดเสี่ยงผีที่แปลว่ายางลบ และคำว่าเจียนเตาที่แปลว่า กรรไกรนั่นเองโอเคไหมนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อนะ โดยที่เราจะใช้คำศัพท์เหล่านี้แหละ มาเรียนในหน้า 52ซึ่งคราวที่แล้วเราก็จะเรียนคำว่าเหนี่ยวที่แปลว่านก เซียที่แปลว่ากุ้ง เสี่ยวที่แปลว่าเล็ก เทียนที่แปลว่าท้องฟ้า มาที่เป็นประโยคคำถาม ปูซื่อที่แปลว่าไม่ใช่ และ ปูจือเต้าที่แปลว่าไม่รู้นั่นเอง เราอาจจะหยุดไป2สัปดาห์เนอะเพราะว่าเรามีหยุดปีใหม่ใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อนะ ดูนะครับ คนหนึงเป็นคนถาม อีกคนหนึงเป็นคนตอบ เดี๋ยวนักเรียนสามารถเขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยได้ แล้วก็เขียนคำแปลด้านข้างนี้ก็ได้นะ เพื่อจะได้เป็น ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ เรามาดูเลยดีกว่า เห็นไหมคนหนึงเป็นคนถาม แต่ว่าอันนี้เป็นคนถามแน่นอน มีคำว่ามาวงท้าย ซึ่งเป็นประโยคคำถามใช่ไหมเราคือจะอ่านให้ฟัง เขาบอกว่า เจ้อซื่อสองตัวหน้านะ เจ้อซื่อ เจ้อซื่อนักเรียนจดภาษาไทย ถ้าฟังตรงไหนไม่ทันกดหยุดเวลา หรือว่ากดย้อนเวลาไปดูช่วงเวลานั้นๆได้นะ เจ้อซื่อ หนีเตอ ปี่เหอมา เจ้อซื่อ หนีเตอ เจ้อซื่อหนีเตอ เจ้อซื่อหนีเตอ ปี่เหอมา ปี่เหอมา รวมกันเป็น เจ้อซื่อหนี่เตอ ปี่เหอมา เจ้อซื่อหนี่เตอ ปี่เหอมา คำว่าเจ้อซื่อแปลว่านี่คือ นี่คือ นี่แปลว่าเธอ นี่เธอ นี่เธอ เตอ ปี่เหอ เตอแปลว่าของ ปี่เหอคือของชนิดหนึ่ง มาแปลว่าอะไร นี่อยู่ข้างล่างเห็นไหม มาเป็นประโยคคำถามนะในที่นี้นะ เพราะมีเครื่องหมาย question mark เห็นไหมเป็นประโยคคำถาม ทีนี้เราไม่รู้ว่าปี่เหอแปลว่าอะไรนักเรียนดูจากรูป นี่เด็กคนนี้เป็นคนพูด แสดงว่าในมือเขาถืออะไรอยู่ กล่องดินสอ ดังนั้น ปี่เหอก็เลยแปลว่า กล่องดินสอ ดังนั้นรวมกันเป็น เจ้อซื่อหนี่เตอ ปี่เหอมา รวมกันเป็นก็คือ นี่คือกล่องดินสอ เธอใช่ไหม ก็คือเป็นประโยคคำถามว่า เนี่ยใช่กล่องดินสอของเธอไหม เจ้อซื่อหนี่เตอ ปี่เหอมา เนี่ยคือกล่องดินสอเธอใช่ไหม คนคนนี้ก็เลยตอบนะ คนนี้ตอบว่า ปูซื่อ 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 กดหยุดเวลาได้นะนักเรียน ปูซื่อ ปูซื่อแปลว่า ไม่ใช่ ปูซื่อแปลว่า ไม่ใช่ เจ้อซื่อต้าหลงเตอ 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 เจ้อซื่อต้าหลงเตอโอเค เจ้อซื่อต้าหลงเตอแปลว่า เจ้อซื่อแปลว่า นี่คือ ต้าหลงก็คือชื่อคน เตอแปลว่าของ เจ้อซื่อนี่คือต้าหลงเตอของ นี่คือต้าหลงของก็รวมกันเป็น นี่คือของต้าหลง รวมกันเป็น ปูซื่อไม่ใช่ เจ้อซื่อต้าหลงเตอ เนี่ยคือของต้าหลง คนคนนี้ตอบว่าไม่ใช่ อันเนี้ยของต้าหลงนั่นเอง อ่านใหม่เนอะ เจ้อซื่อหนี่เตอ ปี่เหอมา คนตอบตอบว่า ปูซื่อ เจ้อซื่อต้าหลงเตอ ไม่ใช่ อันเนี้ยของต้าหลง โอเคนะ นักเรียนก็ย้อนเวลากลับไปดูช่วงเวลานั้นๆได้นะ ต่อไปคนสองคนก็คุยกัน เสื้อม่วงก็ถามเสื้อฟ้าอีกเหมือนเดิม ถามว่า หน้าซื่อ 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 สุยเตอ หน้าซื่อ สุยเตอ สองตัวนี้อ่านว่า สุยเตอ สุยเตอรวมกันเป็นหน้าซื่อสุยเตอฉือจื่อ ฉือจื่อ ฉือจื่อ หน้าซื่อสุยเตอฉือจื่อ หน้าซื่อสุยเตอฉือจื่อนั่นเองดูจากรูปเด็กผู้หญิงคนนี้ชี้ไปที่อะไร ไม้บรรทัดดังนั้นฉือจื่อแปลว่าไม้บรรทัดหน้าซื่อแปลว่านั่นคือเพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชี้ไปแสดงว่าของไม่ได้อยู่กับตัวแต่อยู่ตรงนู้นก็เลยชี้ไปว่านั่นคือสุยแปลว่าใคร เตอแปลว่าของรวมกันนั่นคือใครของเอ๊ะคนไทยจะพูดว่าไงดี นั่นคือไม้บรรทัดของใคร แปลเป็นไทยนะนั่นคือไม้บรรทัดของใครรวมกันเป็นหน้าซื่อสุยเตอฉือจื่อ นั่นคือไม้บรรทัดของใครคนนี้เป็นคนถาม คนนี้ก็เลยตอบว่า วอปุจือเต้าคุณคุ้นไหมวอปุจือเต้าก็คือคนนี้เป็นคนพูดว่าวอปุจือเต้าวอแปลว่าฉัน ปุจือเต้าแปลว่าอะไรเราซื้อไม่บอกนะ ปุจือเต้าแปลว่าอะไรดังนั้นก็รวมกันเป็นวอปุจือเต้าแปลเป็นไทยก็คือฉันจุดจุดจุดนักเรียนแปลเองนะวอปูจือเต้าแปลว่าอะไร คนนี้ถามว่าหน้าซื่อสุยเตอฉือจือนั่นคือไม้บรรทัดของใครคนนี้ก็เลยตอบว่า วอปุจือเต้าวอแปลว่าฉันปุจือเต้าแปลว่าจุดจุดจุดนั่นเองหาแปลเองนะ ต่อไป เสื้อม่วงถามอีกแล้วถามไม่เลิกเลยคนนี้ถามอีกแล้วถามว่า เจ้อซื่ออ้าวเจ้อซื่อมาอีกแล้วหนี่เตอ เจ้อซื่อหนี่เตอ เจ้อซื่อหนี่เตอ เจียนเตามา เจ้อซื่อหนี่เตอเจียนเตามา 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 แปลเป็นไทยว่าอะไร นี่คือเจียนเตาหมายถึงอะไรดูจากรูป กรรไกร นั่นคือโทษนี่คือกรรไกรของเธอใช่ไหม เจ้อซื่อหนี่เตอเจียนเตามานี่คือกรรไกรของเธอใช่ไหม คนตอบตอบว่า 这是我的剪刀这是我的剪刀这是我的剪刀แปลเป็นไทยก็คือ นี่คือกรรไกรของฉัน นี่คือกรรไกรของฉันนั่นเองอีกครั้งนะ这是我的剪刀นี่คือกรรไกรของฉัน นักเรียนไม่ทันตรงไหนนักเรียนก็ย้อนเวลากลับไปดูช่วงเวลานั้นๆ ฟังแล้วไม่ทันก็กดหยุดเวลาได้นะนักเรียน วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนนะครับ คัดประโยคสนทนาทั้ง 3 บทเลย ทั้ง 3 ประโยคนี้นะ ลงใส่สมุดสีแดงไม่ต้องนะนักเรียน สีแดงไม่ต้องคัดแค่สีดำพอ แล้วก็เขียนความหมายภาษาไทยมาว่าแต่ละบทเนี่ยแปลเป็นไทยแล้วเขาคุยอะไรกันให้เราซื้อดูหน่อยเนอะ เขียนประโยคภาษาจีนมาสีดำนะ แล้วก็เขียนความหมายภาษาไทยมาว่ามันแปลเป็นไทยว่าอะไรลงใส่สมุด แล้วก็ถ่ายรูปลงมาเนอะ โพสต์ที่ไลน์ส่วนตัว แชทส่วนตัว หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้นะนักเรียน เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ 再见。